อาหารที่คนท้องควรหลีกเลี่ยงในระหว่างตั้งครรภ์เพื่อลดกลิ่นตัวมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คืออาหารที่มีกลิ่นแรงครับ อย่างเช่น เครื่องเทศต่างๆนะครับ คนท้องควรที่จะหลีกเลี่ยงครับ รวมถึงผักบางชนิดนะครับ เช่น ชะอม สตอครับ แล้วก็มีความเป็นหมักดองครับ ในกลุ่มพวกนี้นะครับ คนท้องไม่ควรรับประทานครับ เพราะทำให้เพิ่มกลิ่นตัวเพิ่มมากขึ้นครับ ข้อที่สองครับ อาหารที่มีไขมันสูงครับ เช่น ของทอด ของมันครับ แล้วก็เนื้อติดมันครับ ไม่ควรรับประทานครับ เพราะทำให้กลิ่นตัวแรงขึ้นครับ ข้อที่สามครับ อาหารแปรรูปครับ อาหารสำเร็จรูปประเภทครับ รวมถึงอาหารกระป๋องครับ ไม่ควรรับประทานครับ ข้อที่สี่ครับ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมและแอลกอฮอล์ครับ อย่างเช่น ชา กาแฟ รวมถึงเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ทุกประเภทครับ คนท้องไม่ควรรับประทานครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ยิ่งทานนะครับ ก็จะทำให้เราเองมีกลิ่นตัวที่แรงขึ้น แล้วก็ไม่เกิดผลดีต่อเด็กในครรภ์แต่ถ้าหากคนท้องนะครับ หลังจากที่เราทำการงดอาหารที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ และยังมีกลิ่นตัวอยู่ และกลิ่นตัวมีทีท่าว่าจะไม่ลดลงไปนะครับ สิ่งที่ควรกระทำนะครับ ก็คือเราจะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย และสามารถใช้กับเราในระหว่างตั้งครรภ์โดยไม่มีผลกระทบต่อเด็กในครรภ์ได้ครับ เช่น สเปรย์ระงับกลิ่นกาย Refresh ครับ เป็นสเปรย์ที่ออกฤทธิ์เฉพาะที่นะครับ ไม่ดูดซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังครับ และไม่ต้องคอยกังวลนะครับว่าจะมีผลกระทบต่อลูกในครรภ์ครับ